สวัสดีครับ ผมนายบุญญฤทธิ์ เทพสนิท นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ คณะวิศวกรรม สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานในรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ หัวข้อเรื่อง เครื่องวัดส่วนสูงพูดได้ เรามาเชิญดูการทำงานเลยนะครับ ครับ นี่ก็ นี่ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ที่เอาไว้สำหรับ ตรวจจับความสูงนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวโชว์แสดงการทำงานนะครับ display นะครับ ว่าตอนนี้วัดอยู่ความสูงเท่าไหร่นะครับ ครับ เดี๋ยวก็เราก็จะมาลองดูกันเลยนะครับ ครับผมจะใช้สมุดนะครับ เป็นสมมุติว่าเป็นศีรษะคนเรานะครับ ตรงนี้ผมจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้โชว์ว่าหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ถ้าผมกดปุ่มนี้จะมีเสียงพูดได้ออกมาครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตร
ครับ เรามาลองดูที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตร
ครับ ครับจากจากการจากการที่ได้ลองมาครับ มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนประมาณหนึ่งเซนถึงสองเซนนะครับ เนื่องจากเกิดการที่ว่าเราวางพื้นสมุดไม่ตรงนะครับ หรือว่าถ้าเปรียบกับศีรษะของคนเราครับ อาจจะยืนไม่ตรงกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนได้นะครับ ครับ แล้วก็จะมาดูวงจรภายในกันนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์วัดระยะนะครับ ตัวนี้จะสามารถวัดได้ที่ ยี่สิบ เซนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ครับ ครับตัวนี้นะครับ นี่คือวงจรทั้งหมดนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นชุด regulate นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี Mega แปด นะครับที่ Microcontroller นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของเสียงนะครับที่เป็นเสียงพูดได้ขึ้นมานะครับ ครับแล้วก็เราจะมาดูส่วนกล่องของ display นะครับนี่นะครับ ครับกล่องของ display display นะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าวงจรทั้งหมดจะมาอยู่ที่ที่กล่องตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีแค่
เดี๋ยว
ครับนี่ก็จะเป็นชุดของ display นะครับ นี่จะเป็นสวิตช์นะครับแล้วนี่ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น แอล ซี ดี นะครับที่ต่อมาจากไมโครที่อีกกล่องเลยนะครับกล่องนี้นะครับครับนี่ก็จะมาประกอบลองดูนะครับครับตัวนี้ผมก็จะเปิดนะครับครับตัวนี้ผมจะใช้สมุดนี้นะครับเป็นสมมติว่าเป็นศีรษะคนเรานะครับนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับครับแล้วก็จะมากดปุ่มให้มันเล่นนะครับ
หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร
ครับครับผมก็จบการนำเสนอโปรเจกต์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ